สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สาวเซเว่นนำลังกระดาษจัดเป็นที่นอน พร้อมนำของกินมาให้ลุงกับหลานกลายเป็นที่พักพิงชั่วคราว เพจบิ๊กเกรียนได้โพสต์เรื่องราวสุดประทับใจ โดยเขียนบรรยายไว้ว่า ใจสวยเหมือนหน้าตา สาวเซเว่นอีเลฟเว่นจัดที่ให้ตาหลาน เรื่องราวความมีน้ำใจอันงดงามของสาวร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปี กับหลานชายวัย สาม ขวบ ขี่รถจักรยานยนต์เดินทางจากบ้านจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งแต่เช้าเพื่อไปเยี่ยมลูกสาวคลองบุตร จังหวัดเลย คุณลุงเห็นว่ามืดค่ำแล้ว เลยแวะพักค้างคืนปั๊มน้ำมันหน้าร้านสะดวกซื้อ ปตท.แยกเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น พนักงานสาวเซเว่นอีเลฟเว่นแสดงออกถึงความมีน้ำใจ นำลังกระดาษมาจัดเป็นที่นอนให้ พร้อมนำข้าวต้มมาให้ลุงกับหลานได้ทานกัน มีลูกค้าที่ผ่านมาเห็น ซื้อขนมให้ให้เงินบ้าง เพื่อเป็นเสบียงเดินทางต่อวันรุ่งขึ้น น้ำใจอันงดงามของน้องๆ และลูกค้าร้านสะดวกซื้อ สร้างความประทับใจ รอยยิ้มให้กับลุงกับหลาน และใครๆที่อ่านเรื่องราวดีๆ คงมีความสุขไม่น้อยไปกว่าลุงหลาน ทราบข่าวว่าถึงบ้านปลอดภัย ได้เห็นหน้าลูกสาว และหลานเพิ่งคลอด เพจบิ๊กเกรียนมีความสุขจริงๆ ที่ได้เขียนข่าวนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที นิวส์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ